วันนี้เราจะทำไก่อบแบบฝรั่งเลยนะครับ แต่ว่าผสมไทยนิดหน่อยนะ ก็เอาไก่เนี่ยมาโดยมากเขาจะมีคอนะเขาตัดคอไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ พอล้างสะอาดแล้วเนี่ย ก็ต้องเอากระดาษมาเช็ด เช็ดให้แห้ง จากนั้นก็ต้องเตรียมถาดสำหรับอบไก่ไว้นะครับ ไม่อยากให้มันติดใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดู แล้วก็เปิดเตาอบไว้นะ เตาอบอันนี้เป็นเตาอบ convection อ่ามันมีพัดลม มันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราทิ้งไว้ก่อน สิ่งแรกเนี่ยไม่ต้องล้างเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไหม้ ผมก็หั่นหนาหน่อยนะ แล้วผมก็เอาไปใส่ไว้ แครอทก็ไม่ต้องปอกนะครับ สไลด์ ขึ้นช่ายฝรั่งเรียกว่า celery สับเป็นชิ้นใหญ่ๆ ไม่งั้นมันจะไหม้ ใบไม่ต้องใช้หรอกนะ แล้วก็โรยไปข้างล่าง พอได้อบแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีน้ำออกมาใช่ไหม แล้วตรงนี้มันจะหอมมากเลย นี่พร้อมสำหรับจะเอาไก่ไปวางแล้ว แต่ไก่เนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เอานะครับ ตอนนี้ก็เราก็เอาไก่มานะ ไก่เนี่ยปีกต้องเอาไปไว้ต้องงัดให้มันอยู่ข้างใต้เนี่ยมันต้องอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับใต้โอเคไหมนะ ผมอะชอบทำอะไรที่มันแบบออกไทยๆนิดหนึ่ง ผมก็เลยเอาสามเกลอเนี่ย รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ยัดเข้าไปในนี้ ระหว่าง นี่เห็นหนังไหมนี่ตรงนี้ไหมเนี่ยระหว่างตัวหนังกับตัวนั้น ถ้าอยากจะให้มันมีกลิ่นมากกว่านี้หน่อยก็สามารถยัดมันเข้าไปในนี้ได้ นี่ ตอนนี้อกเนี่ยเวลาอบเนี่ยมันจะแห้ง เพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้เนย เอาเนยใส่เข้าไปในนี้ บนอกเลย ก็หนาหนาหน่อย แล้วเวลามันอบมันก็จะละลาย แล้วก็จะทำให้มันสุกเอง เห็นไหมเนี่ย เนี่ยวางงี้นะครับ เอาล่ะ ผมก็โรยด้วยเกลือ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็โรยเกลือเข้าไปในโครงด้วยนะครับ เอาเนยใส่เข้าไปในโครง นิดนึงด้วย <laughs> นี่เลยวันนิดนึงนะ อ้วนตายเลยนะครับ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยนะครับบดพริกไทย หลังจากนั้นผมมาใช้น้ำมันมะกอกนะแต่ใช้จะใช้น้ำมันพืชก็ได้ เทเข้าไปในนี้นิดนึงนะ แล้วก็ผมเทน้ำมันมะกอกเข้าไปในนี้นิดนึง นั่นแต่ไงๆก็ตามเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันน่ะจะไม่พอเอ่อในการที่จะปกป้องให้อกเนี่ยไม่แห้ง เพราะฉะนั้นผมก็เอา เบคอนของบิลักกี้ ก็ต้องเป็นเบคอนจริงนะ ไม่ใช่เบคอนปลอมนะครับ เราวางแบบนี้นะครับ เพื่อเนี่ยให้เป็นน้ำมัน เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะละ ละลายเนี่ยโปะเลยโปะอย่างนี้ แค่นี้นะครับ แล้วเสร็จแล้ว ถ้าอยากจะให้มันมีกลิ่นหอมก็ใส่ใบไทม์ เข้าไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ใบไทม์เนี่ยขอยัดเข้าไปใน ในนี้นิดนึง จะโรยเข้าไปข้างบนก็ได้มันจะมีกลิ่นหอม จบแล้วครับ แค่นี้ แล้วเสร็จแล้ว ก็นำไปอบ ถ้าตัวใหญ่มากๆก็ใช้เวลาราวๆชั่วโมงกว่า แต่ตัวนี้ชั่วโมงเดียวก็สุกแล้ว และอกเนี่ย จะไม่แห้งนะครับ ครึ่งทางก็ต้องหมุนกลับกลับทางนะครับ หมายความว่า สามสิบ นาทีก็กลับทางนะ เตาอบอยู่ที่ สองร้อยแปด เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ร้อนแล้วอ่ะผมก็เปิด ก็เอาไก่เข้าไปอบ อีก สามสิบ นาทีก็กลับทางนะครับ หมุนมาอีกทางหนึ่ง พอได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็กลับมัน กลับไปทางนี้ แล้วก็ยัดมันเข้า เอาแล้วนะครับ ได้ถึงเวลาเสร็จแล้ว อ่า ถ้าอยากจะรู้ว่ามันสุกหรือไม่สุกตรงนี้ครับ นะ เอามีดเสียบเข้าไปลึกที่สุดเลย ถ้าน้ำ ไหลออกมา หรือไม่มีน้ำไหลออกมา ถ้าน้ำไหลออกมาแล้วมันยังเป็นแดงๆอยู่ ก็หมายความว่า มันยังไม่สุก นะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำออกมา หรือมีน้ำไหลออกมาที่มันใส ก็หมายความว่าสุกแล้ว และก่อนที่จะสไลด์ต้องพักไว้ราวๆสิบห้านาที ให้ความร้อนเนี่ยมันระอุไปทั้งหมด ไอ้ข้างล่างเนี่ย เราก็เก็บเอาไว้ทำซอสเกรวี่ได้ นะครับ จะทำเนย ขิง ซึ่งเราเอาเอาไปอบหรือเอาไปทาบน ฟักทองนะครับ ก็เอาขิงใส่เข้าไปในเครื่องก่อน แล้วก็เอากานพลูใส่เข้าไปนิดนึง แล้วก็เนยจืดที่มันนุ่มแล้วเนี่ยนะ แล้วเสร็จแล้วก็ เอาเนี้ย นี่คือฟักทองนะ ทำให้ก้นมันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเราอยากจะเอาเนี่ยใส่เข้าไปใน อุ่น ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็อบจนกระทั่งมันสุก ก็ใช้เวลาราวๆ สี่สิบ นาทีนะครับ นี่ไง นี่ฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลาทำไก่งวงแล้วเราจะทำไส้สำหรับยัดไส้เนี่ย ก็คือ เอ่อ ขนมปังหืนๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีแอปเปิล มีแครอท มีเกาลัดนะครับ มี เอ่อ เอพริคอตแห้ง เอ่อ แล้วก็ลูกเกด ต้องเอา หอมสับ ที่ผัดกับเนย ใส่เข้าไปในนี้ นะครับ ต้องใส่เยอะหน่อยนะ มันได้ มันได้หอม แล้วก็แครอทสับนะครับ หนึ่ง แล้วในเนี้ย หลังจากนี้ก็เอานมใส่เข้าไปในนี้ด้วยเลย แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมเข้าไปด้วย หลังจากนั้นก็เอาพริกไทยดำ ใส่ใบไทม์เข้าไป ด้วย แล้วก็มีเกลือ เกลือก็ใส่แค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยชิมทีหลังครับ ใส่เกลือเข้าไป นะครับ เทไปครึ่งเดียวก่อน ก็ อบนะครับ นี่ก็คือ stuffing ฟูไหมครับ น่ากินไหมครับ ต่อมา ผมก็อบ ไก่มาสองตัว ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะทำเกรวี่หรือทำน้ำซอส ใส่เข้าไปในไก่ เนี่ย เอามาใช้ได้เลย ใส่หอมสับเข้าไป ในในเกรวี่นะครับ เอาแป้งสาลีนะครับ เราจะทำเขาเรียกว่ารู เพื่อเดี๋ยวเราจะทำให้ซอสเนี่ยมันข้น นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ น้ำซุปไก่เข้าไปในนี้ครับ นี่พอผัด จะเห็นว่ามันจะแห้ง แล้วเราก็ต้องผัดไม่ให้มันไหม้นะ ใส่น้ำซุปไก่เข้าไปนะฮะ นิดนึงนะครับ ใส่เกลือเข้าไป พริกไทยขาวนี่นะครับ ใส่พริกไทยขาวเข้าไป นี่คือตับ นะครับที่ต้มแล้วแล้วสับเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ในนี้ ภาษาที่อเมริกาอันนี้เขาเรียกว่า giblet gravy giblet ก็คือเกลือนกระตับนั่นแหละครับ นะครับ ใส่วิปปิ้งครีมเข้าไปนะครับ นี่เกรวี่สีสวยเลยนะฮะ ยังไม่จบนะครับที่เราใส่สุดท้ายเนี่ย ก็เอาไข่ต้มมาเนี่ย เข้าไปในนี้ ซอสก็จะมีสีที่สวยงามเนาะน่ากินจะมีเหลืองเหลืองเห็นไหมเนี่ย ตัดความเลี่ยนอีกนิดเดียวนะครับ สองเหยาะนะครับ ทาบาสโกนะ แล้วมันจะไม่เลี่ยน แต่ไม่เปรี้ยวด้วยนะเพราะว่าไม่ได้ใช้เยอะ ต้มมันให้สุกนะครับแล้วก็เอาฝาแล้วก็ เอาน้ำเทออกให้หมดแล้วเอามาวางบนเตาอีกทีหนึ่งทำให้มันแห้ง โอเค เปิดฝาทำให้มันแห้งก่อน แบบแห้งๆ ก็ใช้ ที่ยีนะครับ มันก็ละเอียดแล้วนะครับ เกลือนิดนึง เดี๋ยวไว้ใส่ที่หลังก็ได้นะครับเกลือ พริกไทยขาวนะครับ แล้วก็ลูกจันทร์ป่น เขาเขียนว่านัทเมกนิดเดียวเพราะกลิ่นมันจะแรง หอมด้วย นมกับครีมที่ต้มไว้แล้วเนี่ยใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งก่อน เราใช้ไม้ตีไข่กวน ตอนนี้ก็ใส่เนยใส่เยอะพอสมควรแล้วเป็นเนยจืดนะ ไม่ใช่เนยเค็ม เนี่ยครับ ตอนนี้ยังไม่นุ่มพอบางคนชอบชอบเละบางคนไม่ชอบเละแล้วแต่คุณนะผมก็ใส่ ครีมเพิ่มเลย ครับ อร่อยมาก เสร็จแล้วครับ โอเคนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ก็คืออ่าอกไก่ที่สไลซ์ไว้เรียบร้อยแล้ว ต้องทิ้งไว้และพักไว้ราวๆสิบห้า นาทีก่อนที่จะสไลด์นะครับ แล้วก็นี่น่องกับสะโพกกับปีกนะครับ แล้วก็นี่ stuffing นะครับ คือที่เขายัดไส้เข้าไปในตัวไก่ อันนี้ฟักทองอบกับน้ำผึ้ง แล้วก็เนย แล้วก็ขิง แล้วก็เกรวี่ แล้วก็อันนี้ mashed potato โอเค วิธีการ plating ก็เอานี่มานะครับ แต่ต้องทำให้มันสูงหน่อยหนึ่งเห็นไหมคะ stuffing ซึ่งยังร้อนอยู่เลย มันเหมือนพุดดิ้งเลยครับนะครับ เอานี่มาวางตรงนี้อันหนึ่งนะครับ mashed potato มาใส่ตรงนี้ครับ เกรวี่ที่ผมทำมาราดเยอะๆ นั่นล่ะ คือไก่หรือไก่งวง อบกับ stuffing ฟักทอง mashed potato แล้วก็ gravy ที่เรียกว่า giblet gravy.